โอเคครับ
ไม่ถึงจะให้พูด
ครับอาจารย์ไพฑูรย์ธัญญาสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับ
วันนี้อยู่ที่บูธอะไรครับโปรโมทบูธก่อน
บุตรนาคร
บูธนาครหมายเลข
ผจญภัยครับ
E07
ครับ
ครับผมในมือหนังสือใหม่
อันนี้เป็นหนังสือพิมพ์ซ้ำนะครับ
ครับผม
คืนฝนไฟ พิมพ์ครั้งแรกมาหลายปีแล้วก็เลยเอามาพิมพ์ใหม่
ครับผมเล่มนี้เป็นอะไรเป็นนิยายเป็นอะไร
นะฮะ เป็นนิยายขนาดสั้น ก็ดราม่าอีโรติก
ดราม่าอีโรติกตัวเอกเป็นผู้หญิงไหมเห็นนะผม
เป็นเรื่อง เป็นผู้หญิงชื่อใครอยากจะรู้ว่าสร้อยเป็นยังไงวันนี้นะครับ เป็นเรื่อง เกี่ยวกับ การนินทาว่าร้าย เป็นเรื่องเกี่ยวกับ อะไรปกติวิสัยของมนุษย์ปุถุชน
อืม อืม
เรื่องความรักความระแวง ความหึงหวง
อืม
แต่ก็ เกิดขึ้นในคืนที่มีฝนดาวตกนะแล้วก็นำไปสู่โศกนาฏกรรม
อืม ครับ
เป็นเรื่องเล็กๆของผู้คนที่อยู่ด้วยกัน
ได้ครับ
ในกงสี ในที่พักในสวนยาง
ได้ครับ
พารา
ครับผม
ใช้ฉากทางภาคใต้ครับ
ในผ่าคำนะ
ครับ
ได้ครับเมื่อกี้อาจารย์พูดคำหนึ่งออกมาก็คือ erotic ในการเขียนหนังสือให้มันออกมาสวยงามแต่ไม่ประเจิดประเจ้ออย่างเงี้ย
ก็ลองหาไปอ่านดูนะครับ ก็ไม่เป็นแบบนั้นเพราะว่าอีโรติกนี่ก็คือเป็นศิลปะ
อืม
ในการเขาคล้ายๆบทอัศจรรย์น่ะ
อืมอาจารย์ในวรรณคดี
แต่ผมก็ไม่ได้อะไรมากหรอกนะฮะแต่ว่ามีบ้างพอเป็นสีสัน
ไปสิ
เพราะแนวเรื่องมันเป็นแบบนั้น
ในส่วนตรงนี้ได้ครับส่วนหนังสือเล่มอื่นๆของอาจารย์หาซื้อ
ครับ ก็มีทุกเล่มครับอยู่ในนี้ของนาครพิมพ์อยู่แล้วครับ
หาดูที่บูธอะ
ครับ
อะไรโลก
อันนี้ก็ อันนั้นของอาจารย์ของเพียงอุมา
ของเอลมาอ๋ออันนั้นเป็น
ครับครับเดี๋ยวค่อยแนะนำทีหลังครับ
ได้ครับผม
ครับ
โอเคครับยังไงก็ฝากบูธนาคร
ครับขอบคุณมาก ใช่
E07 นะ
ที่07
โอเคครับขอบพระคุณมากครับอาจารย์ครับ
ครับครับวางเลย